สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อุ๊ย พระเอกดังยอมรับไม่โสดแล้ว เผยสนิทกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมากที่สุดทำเอาบรรดาสาวๆอกหักแล้วล่ะครับ เมื่อพระเอกหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิ ภัทรกำพลยอมรับว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วกำลังคุยกับสาวนอกวงการมาได้ครึ่งปีเผยเหตุผลที่ไม่มีรูปคู่ทางโซเชียลเพราะฝ่ายหญิงขอความเป็นส่วนตัว ส่วนความสัมพันธ์กับนางเอกซุปตาร์อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่หลายคนทั้งจิ้นและเชียร์อยากให้เป็นแฟนกันนั้น มาร์ชได้เผยว่าเป็นเพื่อนนักแสดงหญิงที่สนิทที่สุดถามว่าใบเฟิร์นเป็นนักแสดงหญิงในวงการที่เราสนิทด้วยที่สุดหรือเปล่า เจ้าตัวเผยว่าสนิทครับสนิทมาก เจอกันบ่อยครับนัดเจอ ต่อให้ไม่ได้ร่วมงานกันก็นัดเจอกันนอกรอบ ก็จะอัปเดตชีวิตกันคุยโน่นคุยนี่ เหมือนโตมาด้วยกันช่วง 3-4 ปีหลังจะคอยอัปเดตชีวิตกันตลอด ถามว่าตอนนี้ยังโสดอยู่ไหม เจ้าตัวตอบว่าไม่โสดครับ มีคนคุยแล้ว ถามว่าเป็นสาวนอกวงการเหมือนเดิมไหม เจ้าตัวตอบว่าใช่ครับเหมือนเดิม เป็นสาวนอกวงการก็ครึ่งปีแล้วครับต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ต่อให้เรารู้จักกันมาพักหนึ่งก็ต้องเรียนรู้กันต่อไป มันจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ใหม่ๆอะไรเข้ามาให้ได้ทดสอบกันอยู่แล้ว ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ถามว่าช่วงโควิดทำให้เราห่างกันไหม เจ้าตัวตอบว่าไม่ค่อยนะครับ ผมว่ามันมีทางออกของมันอยู่ ถ้าสมมติจะเจอกันจะคุยกันก็ได้อยู่ แล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้เหมือนเราก็ปรับตัวกับสถานการณ์ได้ดีมากขึ้นกว่าช่วงแรกๆ แรกๆจะอยู่บ้านไม่กล้าไปไหนไม่กล้าเจอใคร ตอนนี้มันก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคนี้แล้วก็ปรับตัวได้ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ